ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ริม ได้ดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีนโยบายส่งเสริมการอ่านแก่ประชาชนทุกช่วงวัย เพื่อพัฒนาให้คนไทยมีความสามารถในด้านการอ่าน และมีนิสัยรักการอ่านมากยิ่งขึ้น ตามวิสัยทัศน์ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ริมที่ว่า ประชาชนอำเภอแม่ริม ได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพอย่างมีความสุข บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ริม มีหน้าที่จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้แก่ประชาชนในทุกช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมภายในห้องสมุด โดยการจัดมุมนิทรรศการส่งเสริมการเรียนรู้ มุมแนะนำหนังสือน่าอ่าน และจัดพื้นที่ในการอ่าน เพื่อให้ประชาชนทั่วไปที่เข้ามาใช้บริการห้องสมุด กิจกรรมภายนอกห้องสมุด ซึ่งจัดในรูปแบบของห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่าน ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ รวมไปถึงเด็กก่อนวัยเรียน ให้ได้เรียนรู้ตามจินตนาการและความสนใจ และได้จัดกิจกรรมให้กับเด็กป่วยที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เพื่อให้เด็กเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน ลดความเครียดที่เกิดจากการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต นอกจากนี้ทางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ริม ยังได้จัดทำช่องทางส่งเสริมการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE OA เพื่อเป็นช่องทางในการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ได้หลายช่องทาง และอำนวยความสะดวกแก่ผู้เรียน ให้สามารถเรียนทุกที่รู้ทุกเวลา Anywhere Anytime ตามจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ทั้งนี้ยังจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ภายในชุมชน ในเขตพื้นที่ทุกตำบล เพื่อให้ประชาชนสามารถเรียนรู้ตลอดชีวิตได้ โดยสะดวกโดยไม่มีข้อกำหนดหรือเงื่อนไขใด ๆ ในรูปแบบของบ้านหนังสือชุมชน และห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด มีการพัฒนาพื้นที่อ่านโดยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ที่เป็นตัวแทนของผู้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน มามีส่วนช่วยในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตภายในชุมชนได้เป็นอย่างดี
ข้าเจ้าชื่อสุพิน ภักดีนะเจ้า ก็เป็นสมาชิกของนี่ก็หลายปีแล้วนะเจ้า ก็พอดีว่ามันง่อมอะเนาะอยู่บ้านถ้าได้ไปไหนก็เลยเอาหนังสือไปอ่านพ่องอย่าแล้วก็อัน กลัวเป็นอัลไซเมอร์เนาะเฒ่าละอายุนักก็นักแล้วเจ้า แม่ก็ชอบอ่านหนังสือเพศนิยายหนังจีนกำลังภายในอย่างนี้นะแล้วก็หนังสือประเภทประดิษฐ์ประดอยส่วนมากจะเป็นกับข้าวอะค่ะเผื่อว่าอันใครอยากกินอย่างแปลกๆใหม่ๆเนาะเราก็เอาไปทำให้ลูกให้หลานกินอย่า
จากการที่มาอ่านหนังสือในห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดมีหนังสือหลายประเภทที่ชอบมากค่ะ แต่ว่าชอบที่สุดก็คือบ้านและสวนค่ะ เพราะว่า ในบ้านและสวนจะมีการจัดตกแต่งบ้านตกแต่งสวน เราสามารถจะนำความรู้จากการตกแต่งตรงนี้ค่ะ ไปตกแต่งที่บ้านเราหรือว่าที่สวนเรา ถ้าเราทำบ่อยๆทำให้ตัวเองทำให้เพื่อนบ้าน เราฝึกปรือฝีมือไปเรื่อยๆ จากการที่เราชอบก็อาจจะกลายเป็นอาชีพเสริมให้เราได้ค่ะ
จะเห็นได้ว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นกระบวนการสำคัญสำหรับการพัฒนาตนเองและความก้าวหน้าในชีวิต โดยไม่จำกัดแค่การศึกษาในวัยเรียน หรือการฝึกอบรมในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง แต่เป็นการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต เรียนในสิ่งที่อยากรู้ เรียนในสิ่งที่อยากเรียน ตามความพร้อมและความสนใจของตนเอง การมีทักษะในการเรียนรู้ตลอดชีวิต สามารถช่วยให้เราปรับตัวและใช้ชีวิตอยู่ได้ในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว